สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deutsch für Alle คลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงว่าเราจะจำคำนำหน้านาม Artikel der die oder das ได้อย่างไรนะคะ เรามีเทคนิควิธีการสังเกตแล้วก็วิธีการจำให้นะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะคะ เดี๋ยวยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้เราก่อนนะคะ ในการช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยค่ะ คำนำหน้านาม der die das นะคะ ทั้งสามคำนี้เป็นคำที่ใช้นำหน้าคำนามที่ต้องการชี้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ บอกว่าคำนามนั้นน่ะหมายถึงใคร สิ่งใดหรือว่าที่ไหน คำนำหน้านามในภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะแบ่งออกได้เป็นสามเพศนะคะ ก็จะมีเพศด้วยเนาะ เพศหญิง เพศชาย แล้วก็เพศกลางนะคะ เพศชายก็คือ maskulin เพศหญิงก็คือ feminin แล้วก็ไม่มีเพศหรือเพศกลางนะคะ ก็จะเป็น neutral อันแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสังเกตคำนามเพศชายนะคะ หรือ maskulin นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เทคนิคก็คือจะเกี่ยวกับผู้ชายผู้ชายเลย อันนึงอันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือคนที่เป็นเพศชายก็อย่างเช่น พ่อลุง เป็นต้นนะคะ อันที่สองก็คืออาชีพที่เป็นผู้ชายผู้ชาย อันที่สามก็คือเกี่ยวกับช่วงเวลานะคะ วันทั้งเจ็ดเดือนทั้งสิบสองฤดูกาลนะคะ พวกผู้ชายเนี่ยจะชอบเกี่ยวกับวัน จะชอบเกี่ยวกับฤดูกาลเนาะ อันที่สี่นะคะ ผู้ชายจะชอบเกี่ยวกับติดตามพยากรณ์อากาศนะคะ ก็สภาพอากาศ อันที่ห้านะคะ ต่อไปก็คือทิศทางนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะชอบเกี่ยวกับทิศทางมากๆเลย รู้เหนือรู้ใต้ ผู้ชายรู้ดีนะคะ อันที่หกนะคะ ผู้ชายชอบดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็พวกคาเฟอีน ชากาแฟนะคะ อันที่เจ็ดนะคะ สัตว์ที่บ่งบอกเพศที่เป็นผู้ชายผู้ชาย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันสุดท้ายนะคะ ผู้ชายแน่นอนแหละ พูดถึงผู้ชาย ผู้ชายต้องชอบรถยนต์ค่ะ ยี่ห้อรถยนต์ทุกยี่ห้อนะคะ ก็จะเป็นเพศชายหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูอันแรกวิธีการสังเกตแรกเลยนะคะ ก็คือบุคคลที่แสดงเพศนะคะ ก็อย่างเช่น der Mann ก็คือสามีหรือแฟนนะคะ der Vater ก็คือพ่อใช่ไหมคะ der Junge ก็คือเด็กผู้ชาย der Bruder ก็คือพี่ชายน้องชาย และ der Sohn สังเกตคำนามเพศชายอันที่สองนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย der นะคะ ก็คือชื่ออาชีพที่เป็นเพศชายก็อย่างเช่น der Arzt นะคะ der Politiker ก็คือนักการเมืองเนาะ der Lehrer ก็คือคุณครู der Koch ก็คือพ่อครัวนะคะ der Sekretär นะคะ ก็คือเลขานุการนะคะ der Kaufmann นะคะ ก็คือพ่อค้า der Musiker ก็คือนักดนตรี der Student นะคะ ก็คือนักศึกษา ต่อไปนะคะก็คือการสังเกตคำนามเพศชายนะคะ ก็คือช่วงของวันนะคะ หรือ Tageszeiten นะคะ ก็จะบ่งบอกว่าเป็นเพศชายหมดเลยนะคะ อย่างเช่น der Morgen der Mittag der Abend ยกเว้นนะคะ ยกเว้นตอนกลางคืน ตอนกลางคืนจะเป็นผีกระสือนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นเพศหญิงเนาะ ก็คือ die Nacht ตอนกลางคืน และ die Mitternacht ก็คือเที่ยงคืนค่ะ ต่อไปนะคะ วันทั้งเจ็ดเดือนทั้งสิบสองฤดูกาลนะคะ ก็จะเป็นคำนามเพศชายหมดเลยนะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วย der นะคะ ก็อย่างเช่น der Montag der Dienstag der Mittwoch der Donnerstag der Freitag der Samstag อ้อวันเสาร์นะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า der Sonnabend นะคะ der Sonnabend วันอาทิตย์ก็ der Sonntag นะคะ ส่วนเดือนทั้ง สิบสอง นะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วย der หมดเลยค่ะ อย่างเช่น der Januar der Februar der März เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ฤดูกาลนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะรู้ฤดูกาลหมดเลยเนาะ ก็เป็น der Frühling der Sommer der Herbst และ der Winter ต่อไปนะคะก็สภาพอากาศนะคะ พวกผู้ชายเนี่ยจะชอบดูข่าวฝนฟ้าคะนองอะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำนะคะ เพราะฉะนั้นสภาพอากาศก็เลยขึ้นต้นด้วย der นะคะ หรือเป็นคำนามเพศชายนะคะ ก็ให้จำว่าฟ้าแลบฟ้าร้องเป็นเพศชายนะคะ ฟ้าแลบฟ้าร้อง ฝนตกหิมะตกอะไรตกตกก็เป็นเพศชายนะคะ แล้วก็หมอกลม หมอกลม เพศชาย หมอกลมนะคะ เดี๋ยวไปจำคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ ก็อย่างเช่น ฟ้าแลบนะคะ der Blitz นะคะ der Blitz ฟ้าร้องก็คือ der Donner der Donner ฝนตกก็คือ der Regen der Regen นะคะ หิมะตกก็คือ der Schnee der Schnee หิมะเนาะ der Nebel ก็คือหมอก der Nebel ก็คือหมอกนะคะ ต่อไปก็คือลม der Wind der Wind นะคะ ลม แต่แต่จะมีข้อยกเว้นนะคะ ความร้อนความเย็นเมฆน้ำแข็งไม่ใช่ผู้ชายนะคะ ความร้อนความเย็นเมฆน้ำแข็งนะคะ ไม่ใช่ผู้ชาย ก็ความร้อนก็จะเป็น die Hitze die Hitze ความร้อน ความเย็นก็จะเป็น die Kälte die Kälte เมฆก็คือ die Wolke die Wolke น้ำแข็งก็คือ das Eis das Eis ต่อไปนะคะคำนามที่เป็นเพศชายนะคะ ก็คือทิศทางค่ะ ผู้ชายนะคะ เวลาเดินทางเนี่ยจะรู้ทิศทางเหนือใต้ออกตกได้อย่างดีเลยนะคะ ทิศทางในภาษาเยอรมันก็คือ Himmelsrichtungen อ๋ออย่าลืมตัว S ตรงกลางด้วยนะคะ Himmelsrichtungen นะคะ ก็ได้แก่ทิศเหนือนะคะ der Norden ทิศใต้ก็คือ der Süden ทิศตะวันออกก็คือ der Osten ทิศตะวันตกก็คือ der Westen ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะก็คือ der Südwesten เป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะคำนามที่นำหน้าด้วย der นะคะ หรือเป็นเพศชายนะคะ ก็ได้แก่ยี่ห้อรถยนต์ต่างๆนะคะ แน่นอนละค่ะว่าผู้ชายนั้นนะคะ เรื่องรถเนี่ยต้องยกให้ผู้ชายเลยเนาะ ก็คือ Automarken นะคะ ยี่ห้อรถต่างๆ ก็ได้แก่ der Audi der Mercedes นะคะ der V W นะคะ เป็นต้นเนาะ วิธีการจำนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากว่าคำศัพท์ภาษาเยอรมันส่วนใหญ่เลยนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นคำนามหน้านามเป็นเพศชายนะคะ ดังนั้นนะคะ เราไม่รู้อะไรก็เดาเพศชายไว้ก่อน อันนี้ไม่ควรนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่านบ่อยๆนะคะ หรือแบบเจอบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะจำได้เองค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการสังเกตคำนำหน้านามเพศชายนะคะ แต่เราจะดูที่คำลงท้ายนะคะ ดูที่คำลงท้ายค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ คำลงท้ายนะคะ ก็ได้แก่ ant อันที่สองก็จะเป็น ant ent นะคะ อันที่สามก็คือ ich นะคะ ich อันที่สี่ก็จะเป็น ich ที่เป็น ig นะคะ ต่อไปก็จะเป็น ling นะคะ ผู้ชายเป็นลิง ต่อไปก็จะเป็น ismus หรือ ist นะคะ ต่อไปก็คือ Tor หรือ or นะคะ or นะคะ ต่อไปก็คือ a r นะคะ อันนี้มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันแรกก่อนนะคะ คำว่า ant นะคะ หรือ ant ก็จะได้แก่คำว่า der Elefant der Elefant ช้างก็นำหน้านามเป็นเพศชายเนาะ der Elefant หรือจะเป็น der Lieferant der Lieferant นะคะ ก็คือผู้จัดจำหน่ายเนาะ หรือจะเป็นตัวแทนก็จะเป็น der Repräsentant der Repräsentant เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างของคำที่ลงท้ายด้วย ant นะคะ ก็ได้แก่ der Absolvent der Student นะคะ แปลว่านักศึกษา หรือ der Präsident นะคะ ประธานาธิบดีเนาะ หรือจะเป็น der Patient ก็คือผู้ป่วยนะคะ เป็นต้นเนาะ ต่อไปนะคะคำที่ลงท้ายด้วย ich ich นะคะ ก็จะเป็น der Teppich นะคะไปนะคะ ลงท้ายด้วยลิง เป็นเพศชาย ผู้ชายเป็นลิง ผู้ชายเป็นลิงเนาะ ก็อย่างเช่น der Lehrling นะคะ ก็คือนักศึกษาที่ฝึกงานนะคะ หรือจะเป็น der Zwilling นะคะ ฝาแฝดก็ได้นะคะ หรือจะเป็น der Schmetterling der Schmetterling ก็คือผีเสื้อนะคะ der Schmetterling ผู้ชายเป็นลิงนะคะ ต่อไปนะคะจะลงท้ายด้วย ismus หรือคำว่า ist นะคะ ก็เป็นเพศชายเนาะ ก็อย่างเช่น der Optimismus นะคะ การมองโลกในแง่ดี der Optimismus การมองโลกในแง่ดีนะคะ หรือจะเป็นคำว่า der Realismus der Realismus นะคะ ก็คือความสมจริงนะคะ หรือจะเป็น Tourismus Tourismus นะคะ หรือ Tourist der Tourist นักท่องเที่ยว ต่อไปนะคะ เป็นคำลงท้ายด้วย or หรือ or นะคะ ก็อย่างเช่น der Autor ก็คือคนเขียนหรือนักประพันธ์นะคะ der Autor der Motor ก็คือเครื่องยนต์ der Motor นะคะ ต่อไปก็เป็น der Doktor der Doktor ก็คือหมอนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะคำลงท้ายคำนามที่เป็นเพศชายนะคะ ที่เราเจอบ่อยมากๆเลยก็คือ er นะคะ หรือเออเออก็อย่างเช่น der Stecker ก็คือปลั๊กนะคะ der Stecker ก็คือปลั๊กหรือจะเป็น der Kugelschreiber der Kugelschreiber ก็คือปากกานะคะ ขอสรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับวิธีการสังเกตคำนามเพศชายนะคะ หรือ maskulin นะคะ der เนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่อันแรกเลย คนที่เป็นเพศชาย ก็อย่างเช่น แฟนหรือสามีนะคะ der Mann พ่อ der Vater เป็นต้นค่ะ ชื่ออาชีพต่างๆที่เป็นเพศชาย นักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น der Student เป็นต้นค่ะ ช่วงกาลเวลานะคะ เช้าสายบ่ายเย็น วันทั้ง เจ็ด เดือนทั้ง สิบสอง รวมทั้งฤดูกาลด้วยนะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วย der หรือเป็นเพศชายหมดเลยค่ะ แล้วก็ผู้ชายนะคะ เรื่องสภาพอากาศเรื่องทิศทางต้องยกให้ผู้ชายนะคะ ก็เลยเป็นเพศชายเนาะ แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ต่างๆ ผู้ชายดื่มจัดเลยค่ะ ยกเว้นเบียร์นะคะ ที่เป็น das Bier นะคะ ชากาแฟก็เป็นเพศชายนะคะ รวมไปถึงสัตว์ต่างๆด้วยค่ะ ที่แสดงความเป็นเพศชายออกมาเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะสนใจเกี่ยวกับรถรามากๆเลยค่ะ ดังนั้นยี่ห้อรถต่างๆนะคะ ขอย้ำว่ายี่ห้อรถนะคะ ก็คือเอ่อเป็นเพศชายนะคะ เนื่องจากว่าเวลาวันนี้นะคะหมดลงแล้วเนาะ ในส่วนของการสังเกตคำนามที่เป็นเพศหญิงนะคะ และก็คำนามที่เป็นเพศกลางนะคะ จะอยู่ในคลิปหน้าเนาะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือเป็นกำลังใจเล็กๆให้เรานะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ